กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสรวุฒิ เนื่องจำนงค์ในฐานะประธานกรรมาธิการครับขอบคุณท่านคุณหมอชลน่านนะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับว่าเพื่อให้กฎหมายโดยความมุ่งหมายเนี่ยรอบคอบที่สุดแล้วก็คำนึงถึงปัจจัยโดยเฉพาะกฎหมายที่มีศักดิ์เหนือกว่าโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราได้คำนึงถึงสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นความมุ่งหมายของมาตรา 64 เนี่ยเราจะเห็นว่า เราเขียนในวรรคแรกเป็นการกำหนดครับว่าการกำหนดอัตราค่าโดยสารขั้นสูงนั้น พึงจะต้องคำนวณอะไรบ้าง แล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด ดังนั้นเมื่อถอดรหัสออกมาย่อยออกมาเนี่ยเป็นวงเล็บ1 2 3 4เนี่ย วรรคแรกที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือเรื่องภาวะเศรษฐกิจเพราะมันสอดคล้องกับกำลังที่ผู้บริโภคหรือลูกค้าที่ใช้บริการเนี่ยจะสามารถ ใช้บริการได้อย่างไม่กระทบกับความเป็นอยู่มากนัก เรื่อง2ครับเรื่องสิทธิ์ ของผู้โดยสารบางกลุ่ม เราจะเห็นว่า เราเขียนตรงนี้ไม่ใช่สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับเป็นสิทธิ์ของผู้โดยสารบางกลุ่มที่พึงจะต้องระมัดระวังในการคำนวณเช่น ผู้สูงอายุ เด็กนะครับนักเรียนนักศึกษาคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสเราก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มมากมายครับเพราะเราเขียนเป็นเพียงแต่คำว่าเช่น แต่อย่างไรก็ตามครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เราต้องคำนึงถึงการกำหนดในอัตราค่าโดยสารเพื่อให้ค่าโดยสารมีความเหมาะสมกับบุคคลทุกกลุ่มที่ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองแล้วก็มีรายได้น้อยครับนักเรียนนักศึกษาก็เป็นหนึ่งกลุ่มในนั้นเป็นอย่างที่ท่านชลน่านพูดครับว่าถ้าสิทธิตามรัฐธรรมนูญเนี่ยสิทธิของนักเรียนนักศึกษาไม่ได้มีการกำหนดไว้จริงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิทธิที่ใช้ตามรัฐธรรมนูญนะครับเป็นสิทธิที่เราต้องคำนึงในการประกอบเป็นหลักเกณฑ์ในการกำหนดอัตราค่าโดยสารขั้นสูงครับเพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกเพื่อให้สบายใจนะครับว่ามาตรานี้เนี่ยกรรมาธิการได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับแล้วผมจำได้ว่ามาตรา 64 เนี่ยมีการเสนอเพิ่มถ้อยคำนักเรียนนักศึกษาเข้ามาใหม่จริงแล้วก็เป็นการพิจารณาอย่างรอบคอบครับเพื่อให้ทางคนที่ไปใช้หรือหน่วยที่ไปวางนโยบายหรือคนปฏิบัติ มีการคำนึงถึงบุคคลต่างๆให้ครบถ้วนตามหลักความเสมอภาคครับขอบคุณครับท่านประธาน